สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียหน่อย
โอ้
นี่ก่อน
<laughs> สุดยอดครับหลังจากที่เขาไปตอดแหกันมาแล้วนะครับอ่า
เอาเอาเอากระมังมาใส่อ่ะ
นี่เขาจะทำเมนูเด็ดๆนะครับเขาจะลาบหมี่
เออไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยอย่างไอ้
ปลากดนะครับ
งอนงอนดำดำ
ปรากฏว่าเป็นปรากฏครับ
<laughs> คือเรื่องว่าหลายโบกแล้ว
วันนี้อุ๋ยจับได้กี่ตัว
เอาจะคัด
บ่
ปลาขาวตัวปลาขาว
สักตัว
ตัวขาวตัว
สี่ตัว
โอ้นี่ครับเขาจะเลือกเอาปลากด นะครับปลาสดๆจากแม่น้ำเพื่อเลยนะครับ
ปิ้งให้แมวก็ไปขอเบิ้ล
<laughs> เราจะทำเมนูเด็ดคือลาบนะครับนี่ปลาทั้งหมดที่เขาลงไป เขาไปอัน
นั่นน่ะ
นะครับไปอัน ตอนแห่กันมานะครับ
นี่
นั่นละทองขาวๆน่ะ
นี่
เออนั่นนะอันนั้น จีนเขาก็แหล่เอาแต่หมูนั่นเอาต้มเนาะ
เนี่ยเอาเหลือต้มต้มกับหลับมี
อ่าต้มกับอันต้ม กระดูกต้มกลาง
คนเนาะ
มึงงอกมึงงอก
ต้มนี่มัน
มีดุกแล้วเออนี่โคตรนี่
โอ้ก็พอได้อยู่นะครับปลากด กดปลาลี สารพัดป่าที่แรกก่อนจะลาบปลาตองเดี๋ยวเก็บไว้เมนูหน้า
นี่ทำตัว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 
นะครับ
นี่ดิ
ปลาตองในเดียวใส่สองฟิตไปเลยเด้อ ไว้ลาบเมนูหน้านะครับลาบเหนียว ครับโอ้สุดยอดความคุ้มค่า
ขาวปลาตองไก่
มีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับทีมงานเรา
โอเค เอามามัน
ส่วนปลาตองนี่นะครับใส่ช่องฟิตไว้ลาบ
เนี่ยเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาดุกแบ่งซ้ำไปแบ่งตัวของตัวไปแล้วขา
มันผูก อ่าแต่ป่านั่นก็แบ่งกันก็ไปกินแล้วนะครับอืม ไว้ โซ่ไว้หากินกันก็ม่วนไปย่างนะครับอยู่บ้านห้อน
ปลาขาวเทมาหมด
ขาวไป
แบ่งไปก่อน
อืมเอาวันนี้ก็แบ่งกันเอาไปกินเนอะ
มากินซ้ำเอาโป๊มา
ครับ
นี่แบ่งกันไปสองคนนี้
อืม
มาได้ยินได้ปลาขาวมาได้ยิน
ไอ้มีโป๊มีแม่นี่ไป
อืม
ปลาขาวใส่ต้องกัน
ไปหมดปลาขาวไปหมดเลยไปกินหมดกระเทียมเลย
แล้วมาได้ยินได้
มาแกมา
อ่าอยากย่างไปย่างแล้วเนาะ นี่ก็เมนูนะครับลาบ
ก่อนเอาไปมา
โอเคครับผมอันนี้เราไปแบ่งยุดไว้หลับไว้นะครับ
ใส่อะใส่ทางมา อุ้ย เอามาใส่
ครับก่อนจะทำป่าเราต้องเตรียมเครื่องมี ครับ หรือเราต้องเอาไปทอดกรอบนะครับก็มีขิงซอย หอมแดงนะครับตะไคร้ แล้วก็กระเทียมใส่ขิงหลายๆนี่ก็ได้ครับ
ใส่นักหน่อย เจ็ดไอ้ยัน
อ่ะอุยเทสนี่เลยอ่ะก่อนเอาใส่ไปเลย
แก ใส่เลย
จะมักไว้ตรงนี้นะครับเอาใส่ รวมกันไว้เลยนะเวลาเอามาทอด อ่ามันจะได้ซุกพร้อมๆกันนะครับ
เลย
อืม
ฮะ
ซื้อมาเลย
ใส่เลยหนึ่งถุง
ซื้อมาเลย
น้ำเหลือเดี๋ยวเอาทอดปลาปลาเขาตรงนี้
มันได้จะหอม
อ่า
น้ำมันเก่า มันอ่ะ
ครับเอาก้อนเอานั่นลงไปเลยเครื่องมี เครื่องที่เขาซอยไว้นะครับจะเอามักไว้นี่มาแล้วแกะเอานี่
มาแล้วเจ้าปลา
สักครู่สักครู่
เออกับป่านั่นก็เกี่ยวยังแบบเอา
ส่วนกระเทียมนี่เขาจะตำให้มันแตกแค่แตกๆนะครับนะเขาบอกให้มันเละลงไปนะครับ
แต่ตากคือแม่นะปลาตองนะเอาแบ่งห้านี่ไง แบ่งไว้แล้ว อันนี้มันนักล่ำไปว่าจะไว้แบ่งห้าผม
ครับลงมาแจ่ น้ำมันไว้ นี่รับรองนะครับเอาไปทอดทีเดียวเนี่ยมันจะสุกพร้อมกันนะมันต้องเสียเวลาทอดกำยัง มักไว้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้นะครับ
รับงานเล่าละ
อ่า แจ่ไว้ให้มันอิ่มตัว ครับแล้วก็เปิดแก๊ส เขาโอเคนะครับ มันกลน อ่าเดี๋ยวมาคอยดูผลงานนะครับ สูตรนี้เด็ด
ไม่ได้เจอกันกับกาแฟ
ครับนี่แจ่ให้มันอิ่มตัวแล้วประมาณสิบนาทีนะครับแล้วเราจะเปิดแก๊สใส่เลยนะครับ แล้วก้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องมันก้นหน่อย ครับ นี่เวทก็จะ เลาะเอาจีนมันแล้วนะครับจีนป่า เอาหนังเอาเหรอ
ถึงหนังเลยค่ะ
ถึงหนังเลยครับ อ่าแต่ส่วนซี่โครงพวกกระดูกพวกหัวนะครับจะเอาต้มนะครับ อืมตัวขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะ คิดถึงสมัย
นี่ก็กินเม็ดหมดนะ
คิดถึงสมัยไซเบสเนาะจ้าเนาะ
เออ
มันกินเบ็ดนี่หนุดหนุดอะไรนะ
ที่ว่า
<laughs> การนี่สถานไปทั้ง
น้อยอ่ะ
ทั้งลำเลยแล้วนะอืม
น้อยอ่ะ
อืมนี่นะครับ
มิดน้อยมิด
เลาะ
ไม่รู้เจ้าเนาะ
พวกเนื้อ เนื้อติดหนัง
นี่เหรอ
ปลากดนี่ลาบน้ำนะครับ
เออ
เนื้อมันดีปลาสดสดซ้ำให้นะครับ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
มันก็ใส่น้อยมาเห็นน้อย
ไม่มันได้
นี่
เออนั่นนะอ่านี่เนี่ย
แห่งเนาะ
อ่าส่วนนี้นะครับต้มนะครับก็ถูก
แต่ตีนี่นะตั้งว่าปลาดุกปักไม่ล้าวในสมัยนั้นนะ
ต้องใส่มันออกเลย
มาต้องเห็นที่เพิ่นนะ
โอ้ไข่
แต่โอ้แต่ละไข่
เฮ็ดอินซอยน่ะปลาดุกปักเขาเฮ็ด
มันบอกหูนะครับ
หมอนัดพอดี
เฮ็ดตีนเนี่ย
หลับแล้วไส้มันนี้
อ่า นี่เขากกกกแล้วก็จะต้มนะครับ
ระวังไข่ไว้ให้ดี
ต้มน้ำซุปฮ้อนๆสดไปตุย
ไข่ได้กิน
อืมทีมงานเขาก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับกินข้าวแรงกันวันนี้นะครับ
สองแค่ ไอตัวใหญ่
ว่าคนไปจะเจ็บมันปลาดุกปลาดุกตัวน้อยเจ็บ
คือปลาดุกคือปลากดเนี่ยมัน
<laughs>
ทางจะส้มหน่อย
อืม ได้
ก็ซื้อมากลางกลาง กูเจ้า
เหมือนเลย
คนไปเรื่อยๆครับมันเหลืองเลยนะครับแต่ว่าห้ามมันไหม้มันมันจะขม
เออไอแลนด์หยอกโรมาเนียห้าศูนย์
ครับ
ข้าวนะแล้วข้าว
ม่วนนะ
โอ้ชุดมีชุดถอดนี่ครับ
ที่วานกว้าง
นี่จะได้แล้วนะครับ
ที่ยอมไหนใช่ท่านนะ
ครับ สลับนี่เขาจะใส่ ผักไผ่หรือผักแพรวเข้าไปตุย กับข่านะครับ จะลาบไปด้วย
ใช่ว่าเห็นว่า
บางทีมันก็ใส่เปลือกไม้เนาะ อันนี้เขามาใส่นะครับ
อ่าเขานัก
<laughs>
อุ้ย อุ้ย
ว่า
เอาหม้อนี่บอก ไปล่างกำเดียวต้ม
โอ้ใครจะได้ละ ต้องครับเอามันพอดีพอดีนะครับทำไมแล้วมันจะขมรสชาติ
เอาหม้อนี่ล่างปีกำ ใส่น้ำปีกำ
เดี๋ยวไปตั้ง
มันเปลี่ยนเลยนะเวลาลาบปลา
หลังปลาเรา
อืมข่านะครับหัวข่า
ปลาขาวทวากะ
วันนี้ไง
ครับ โอ้นะครับเหลืองพร้อมกันหมดเลยซุป รับรองนะครับให้มันเย็นๆเลยเดี๋ยวจะกรอบเองนะครับ อ่าเดี๋ยวจะขอเป็นฝีมือก้นลาบสักคำนะวันนี้นะอืม อืมตอนก็จะทอดปลาด้วย ครับทยอยกันมาละทีมงาน
บังครับบังบังสวัสดีครับบังมา
<laughs> ครับผม
ได้เนี่ย ไป
ปลาขาวก้อยทอดกรอบ
ให้กินพอกัน
นะ
ให้กินพอกัน
อย่างนี้
ประมาณปลาปลาย
ทอดทอดมันปลา อ๋อก็ค่ะ อืม
ให้ให้จิ้มมันไม่ได้กินเนาะ เฮ็ดหลายมาเลย
อืมดำดำดำ
รอบศูนย์
ครับน้ำก็เริ่มเดือดแล้ว
น้องหูยังวะ
ถึงน้ำซุปนี่น้ำต้มนี่เขาจะใส่แค่ตะไคร้กับข่านะครับลงไปตอนนั้น
หูยังวะ เป็นไรเนี่ย
ต้องบอกฝั่งปรุงเตือนนะครับเขาจะต้มฮือป่าอัน
หูก็คือเท่านั้น
ลงหนึ่งได้ศูนย์ได้ได้ได้เลย
มันอัน
อ้าวเราเป็นยังสิบบวกสิบก็ได้
ซุกหน่อยๆกันครับเขาจะตักน้ำซุปเนี่ยเอามาปรุงลาบด้วยนะครับ
ปัญหาบ้าคือเก่าล่ะ
บ้าบ้านี่แท้
สุดยอดเมนูนะครับ
นี่แท้
ขนาดสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ก็ยังมีอยู่
ทอดแห่มาแล้วก็ต้องจัด
จ่าเซิร์ชเนี่ยเอาขี้มาแต่ หน่อยแล้ว
อันนี้เราต้มไว้สักกำนะครับอันนี้เราจะตักน้ำออก
นี่มีมีบอท
กินไปกึดไปกินไปกึดไปน้ำลายฟู่อ่ะ
นะครับแล้วเราก้อยปรุง นะครับ
บอทมี
ผมเคยกินกระตา
ปรุงใส่พวกรสดีผงชูรสอย่างนะครับ
ให้กะเพราลำ
กระเทียมพวกเนี่ยนะครับที่ปรุงต้มเนี่ยทั่วไปนะครับ
โอ้ย
อ่าครับ
กินเลย
ไม่กระปรุงได้เลยนะครับโอเค
จะยุบก็ดึงเอา
รอน้ำเย็นนะครับ
ตัว
อาหาร
น่ะไอ้ปรุงใส่อย่างฮะ ใส่นี่ เกลือ
เกลือ
ผงชูรส ผงนัว <laughs> ใส่เลยใส่หลายๆใส่หลาย
เอาหอมแดงมาตัวนี้
อันนี้ก็ เพิ่มรากผักชี
อุ้ย
อืมรสดีนะ
เดี๋ยวมาวะ
เออมาเลย รสดีนี่ใส่หลายๆก็ใส่
ต้องใส่หนัก
นี่
เล้งก่อน
<laughs> เหลงก่อนอะไรคนมัก <laughs> เฝ้าไว้เลยนะ
ผมน้อยก็ได้ กินมาเฮือ
อ่ะ
เดี๋ยวรอคำโอเค ครับอันนี้เขาจะใจ อ่าน้ำพริกลาบสูตรทีมงานเมียนายเขาน่าจะได้อันนี้มันคงจะได้จำได้เหมือนกันว่าเขาช่วงที่หลังเลือกตั้งนะครับ ครับมาดูที่เขาจะส่วนผสมของน้ำพริกลาบ
อยู่เนาะ
<coughs> ก็มีกระเทียมนะครับ อันนี้เป็นกะปินะครับมาห่อตองเราเอาไปปิ้งนะครับมันจะได้หอมหน่อย
มันก็หมด
นะครับนี่นะ ต้องใส่ตัวลาบป่านะครับ
เอาไปตั้ง
อืมโอเค นี่ให้จะตำสูตรกันเลยนะครับ กะปริมาณเอาว่า
ต้องมา
ถ้าป่าน่าก็ใส่อ่าพริกนักหน่อยนี่ประมาณสามจ้อนนะครับ
เล่นต้มหน่อย
อ่าตำเสร็จแล้วเขาจะเอา
บอกว่าอย่างนี้หมอ
เอาไป เจ้าน้ำมันหรือไปเจียวน้ำมันไปคั่วน้ำมันหน่อย
ต้มตัว เออหมดเลย
โอเคก่อนเดี๋ยวรอกำเนาะครับ
นั่นแหละไปกินข้าวไปหมดเนาะ
ครับนี่ก็ได้ละเนาะเข้าแล้วเขาจะเอาไป เจียวกับน้ำมันนิดหน่อยนะครับ
น้ำมันนะ
นี่นี่
อ่า
โอ้น้ำมันอยู่นะลืมเหรอ
น้ำมันอยู่หันเด้
เราไปไว้แต่
ไอ้เวกมายกกะละมังเจอกระทะมาเทหรอ
ห่อนแล้วกัน กระทะนี่ห่อนโว้ยนะ
อืม
มันบ้างไง
อืม เอาไฟอ่อนๆหน่อยนะครับเออ ยากเนาะ
เอากะปิเลยสกำตอนเย็น
โอเคครับนี่คั่วประมาณนี้ครับเดี๋ยวเขาจะรอให้มันเย็นกันนะครับค่อยเอาไปปรุงลาบนะครับ อ่าเราลองกำ ครับ นี่พริกมันเย็นแล้วเนาะนะครับเขาจะเอาใส่น้ำซุปที่เขาตักไว้นะครับน้ำซุปนี่ก็เหมือนกันเวลาอันนี้เขาก็รอให้มันเย็นก่อนเนาะ เพราะว่าใส่
มือได้
ห่อเนี่ยมัน
จะสองทุ่มแล้ว
มันเนี่ยจีนป่าซุกกะ
แต่ถึงที่ที่ไม่แห้ง
<laughs> เกือบปนนะครับ
นี่นะเอาไปหอนี่แกงเยอะ
ผงนัวลงไปเลย ล้ำกับห้วยกับก่อนเนาะ อันนี้กลนให้มัน ละลายนะครับเกลือกับ ผงนัวให้มันละลายก่อน ครับก็ใส่น้อยบัดนี้เอาไปกลนทีเดียวนัก นะครับ
ไม่ใช่ไหนเนี่ย
เพราะว่ามัน จะได้เข้ากันง่ายกว่านะ
นี่ลูกบ้านมาที่ของเจ๊ไม่เหรอ
นี่มันต้องกลัวมันเละนะครับปลายิ่งใส่น้ำยิ่งเหนียวเวลาเขากลนนะครับ
เดี๋ยวนะ
อ้าวโอเคก่อนเดี๋ยวขออยากกลนให้ทั่วกันเนาะ
สียังสียัง สียังด้วยกันเหรอ
ครับนี่ก็กวนไปเรื่อยๆสามารถเติมน้ำได้นะครับไม่ต้องห่วงว่าไม่ต้องกลัวว่า
คั่วแล้วเขาคั่วแล้ว
มันจะมาโอ้สูตรนี้มาใส่ข้าวคั่วนะครับ ยิ่งก้นยิ่งเหนียวนะครับเติมน้ำ
ยิ่งโคตรยิ่งคืนเนี่ย
อืม
แองก็ยังขึ้น
อ่ะ ปวดคอละเดี๋ยวใส่ยาเกลือสักนิดก่อน เอาเดี๋ยวโปนให้มันตะกำนะครับ ต้องใจเย็นๆกินลาบ มีลาบนี่นี่ลำๆนี่ต้องใจเย็นๆอ่ะก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ
อ่ะ
นะเอาไปจิ้มมาก่อนว่ามัน จางกันก็ เกลือ ครับ ลดสิกัน
อ๋อผงนัว
จางจะได้จางผม
แล้วเอาใส่นี่นะครับ
บอก
ไว้อะหยุดเลย
น้ำเติมได้มันเป็นยัง นะครับ
ไปคุณแล้วเว้ย
พี่ก่อนจางเหรอ
อืมเผ็ด
ฮะ นะพริกนี่สุดยอดแล้วมั้ง
บอกใส่เบาๆ
ฟันเลย
อุ้ย
เดี๋ยวพี่
อ่ะผงนัว
ครับ
เดี๋ยวฟันเลย
ฮะ
นะ
กลับแล้วกะโอ้อุ้ยมากินข้าวอ่ะ
เออบ่ไหวแล้วดีเซแล้วได้ละ
โอ้อุ้ยนักละอากาศไม่ค่อยดีไหนพักผ่อนเด้อ
อ่อนน้ำ
อืมไม่ได้น้ำตัว มานี่จะได้
อ่ะ
ครับ นี่ลงไป
นี่ก็มีฮะเนาะ
โอ้พวก ตะไคร้ซอยเนาะกระเทียมนะครับหอมแดงแล้วก็ อ่าเป็นขิงซอยนะครับ ถ้าเวลาแนะนำใครที่ชอบกินคั่วนี่เครื่องมีมันต้องเอาไปคั่วก่อนนะครับเอาไปโรยเตียบคั่วนะครับมันถึงจะล้ำ มาผักต้นหอมผักชีมาไปไหนนะ
อ่ะอยู่บนไหนเขียงมัน
เด้อ
ดูเป็นหน่อยนะครับ
โอ้พักผ่อนเหรอ
เอาละนี่สุดยอดแล้วครับลาบหมี่ปลากด
เมาหลุย
เหมือนจะได้กินเนาะช่วงฤดูกาลนี่
เมาหลุย
มาพร้อมเสิร์ฟโอเคก่อน ครับ อืมแบบแซ่บๆเลย อ้าวไอเวทครับเติม ผักชีลงไป ครับ พริกแห้งทอดนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดทอด
เนี่ย
โอ้โหสุดยอดนะรอ น้ำซุปโอเคละนะเดี๋ยวยังให้ตาเสิร์ชมาการันตี โอ้มาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเอาฮือตาเสิร์ชจิ้มพอก่อน
เขาก่อนเขาก่อน
นะครับ ไอ้เวทขอปรุงแล้วกันนี่น้ำซุปนี่
เอาลงมาลองลงมาลองเดี๋ยว
ที่ทอดปลาเนี่ย
มัน
คือจะการตีมกัน
น้องมะนาวเขาก็มีนะ
มันทอดน้ำ
ปรุงละปรุงไม่รอบ
ประกอบแก้เนาะ
ยัง
อ่า
ประกอบแก้
ฮะ
ลอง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 น้ำพอจาง
ครับ
ลองน้ำไปก่อนอะไร
อืมมะนาวน้ำปลาน่าจะ
เอาน้ำใส่เอา
บ่พลาด
ใส่เลย
อืม
ก็ทำน้ำกิน
น้ำปลาใส่
ครับอืม
น้ำน้ำน้ำเอา
ครับเอาคือตาเสือจิ้มเงี้ยมั้ง ลาบหมี่ปลากดนะครับหอมน้ำซุป
ปรากฏ ครับ
รสเด็ด
แล้วทีมงานของเขาไป ไปหาป่าน้ำเพลือเนาะ
ครับ
วันนี้เขาก็ ไปดำไปตอดแหได้ป่าน้ำเพลือมาก็เขาก็เอามาลาบ
ครับ
มาตั้ง
ปรากฏครับ
ครับผม
ลาบมี
ทำ
ครับ
เออก้อนถ้วยนะเอาใส่ต้มไหนครับ
ยิ้มหอมครับ
ไม่ยัง
จะเหมาะขนาดไหน
มองไหน
ต้องพิสูจน์ดู
ครับผม
ครับ เป็นมือจะทำได้หรอ
อืม
สุดยอดครับ
ครับผม
พริกของชีวิตคนเรานี่สุดยอดเลย
อืมอ่า
ครับ
อ่า
อร่อย
ซดน้ำซุปฮ้อนๆเลยแหมกำ
ก็โทษ ไม่เป็นห่วงครับ
อืม
อืมมาแล้วครับ
เออได้นะ
เจอแล้วครับ
โอ้โหต้องหลักสายคือขนาด
อย่างคือเลยครับ ตัวนี้ห้าสิบบาทมาขายนะ
หนาวใส่น้ำหนาวน่ะ
<laughs>
อ่า
ห้าบอกว่าไปดีกันเนอะ
ดีนี่มันต้าเนาะ
อือหือจี๊ด ขึ้นสมองเลย
อืม
มันกลมหอมเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันเป็นป่าเมืองเนาะป่านั้นบ้านเขา ครับ เรื่องครับขอการันตีนะครับ
ครับผม
ผ่านครับ
ครับ มามามาทีมงานเขา
ไปเอาก่อนมาหมดแท็กทีมเลยมา
ไปด้วยกันเขาต้องกินด้วยกันนะ
เอา
อ่ะดินยาฆ่าเชื้อมาใส่เหย
มามา เปล่า
ชัดเจนนี่
ไปจอดนี้ไป
เออ
มา
ตามมาอดเข้าก็ได้กินจะได้ก็ได้แล้วแต่น้องนะ
เข้าก็ได้เข้าเลย ได้หลายแผล
เป็นหนึ่งในทีมงานไปอัน
กินให้มันสะใจอืม
ต้นเหตุได้
ได้บาดแผล
เป็นสิบแผลว่ะปลากดถึงปลาดุก
เรื่องครับ
อืมนะเสียใจไงน้องนะร่วมด้วยช่วยกันนะ
ร้อยอะไรอยู่
เออ
<laughs> รออันนี้อยู่ เออกองเลยอ่ะ
เอาลูกโดดอะ
อืม
ลูกโดดอะ
ใครเออ
ยัง
อ่ะจอน
อืม
นะ
ทำไมทำไมหนูฮือฮือเอากันลูกพี่
หลายคน
มันล้ำ
เอากันนะ
เออเบาเบา
เห็นเดมือมาเนาะ ก็ได้หิตก
เข้าเนี่ยเนี่ย
ครับ
เอานั่งนั่งนั่ง มาเอามาเลยเอาแค่ปลามา
กินลาบปลา กินกับข้าวมันลำนะครับ
เอามือเห็นหน่อยนะ ทุกเขา แก้ข้าวหน่อยอ่ะ แก้ปวดเนี่ยโดนไปหลายโดนมาโดนมานี่มันโดนมานี่มันโดน
อืม
หลายแผลแล้วอ่ะ ของเขาดี นี่ล่าง ค่าค่าเจือก่อน
เออ
ถ้าโดนไปหลายแผลละ ถึงโดนกับเข้า
นั่นแหละ
เสียงอะไรตั้ง
ของดีอะ
อืม อืม
อยู่กับเรางานหน่อย
อืมงานแต่ละคน
เอาพี่ เอามาอ่ะ
ฮ้อน
นึกว่าน้ำซุปมันไล่ห้อน
ลืมเป่า ลืมเปล่า
อืม
เย็นก็มาบอกคนสองโหดว่า
อืม
กรอบ
ป่าได้มาสดๆลงอย่างอี้เนาะ
ฮะ บริการที่เรียบร้อย
ใส่ยากระเจือกัน ครับ
น้ำซุปกับหม้อ
นี่ก็แหมหนึ่งเมนูนะครับอ่าได้ ทำให้ เอฟ ซี ได้พอ
ว่าได้มาลำบากขนาด
ทำให้ต่างคนต่างบ้านต่างจองต่างแดนได้พอขยาก <laughs> ดูแต่นะครับ
หน้ามันได้เข้าโกด้วย
อ่า
ไอ้จะหัวลำบากขนาดไหนหามาเดี๋ยวดูในคลิปเลยจ้ะปัดครับ
อ่า โอเคครับเดี๋ยวขอจิ้มกำนะฝีมือดกเก่าอืม จิ้มกำนะครับ ได้บุญน้ำพริกมาเนาะ แกโดนป่าลุกปักตีนนะครับ
ออนเมีย
ใส่จะอ้อนเมียอยู่อ่ะ
อุ่มเลย
อืม อืม เนื้อหวานหวานเนาะ พริกลาบกับล้ำ หวานมันก็
ปลากดปลาข้าว
เนื้อมันเหมือนกันเนาะ
รสชาติ เหมือนเดียวกัน
ครับ
ต้องปานไหนเนาะ
อืมง่ายชอบกิน ใบมะกรูดนี่ก็ทอดทั้งหนัก ล้ำนะครับครับ สดน้ำกับหัว น้ำมันไหลแต่ สุดยอดแล้วครับ หนึ่งเมนูอืมจะนำเสนอเนาะ
ขาว
นี่เลย
หวาน
ครับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับอ่าเขาได้เมนูมาก็ไปตอดแห่มาแล้วก็เลยได้ป่าสดๆมาหลับ รสชาตินี้เลยครับใครที่ชอบกินลาบป่าก็ลองเอาสูตรนี่ไปทำดูนะครับลาบหมี่เนาะ กินข้าวล้ำๆแรงนี่มันจะเป็นอย่างนี้สุดยอดเลยครับ ครับจะได้กับฝากใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดระฆังด้วยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเอาปากกันใหม่อ่ะขอหน่อย วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับพี่บ้าง
เมียนา
เมียมา
ย
ใช้ของแต่โอเค
คาคาดอุ้ยคนเดียวได้หนึ่งเอียงนี้
เออ